ครับ ลงพื้นที่มาอยู่ที่บ้านสวรรค์น้อยครับ ทุ่งนาทุ่ง สวน อ้อยนะครับผม หน้าฝนแล้วครับ ทุ่งนาแม่ทำเร็วมากนะครับ อ้อยกับข้าวครับ ฝั่งนี้เมื่อก่อนเป็นมันนะครับตอนนี้รื้อมันออกนะครับ ก็อ้อยขึ้นสวยงามนะครับลำต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ ข้าวก็สวยครับ ตอนนี้เดือน 6แล้วนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยหน้าฝนบ้านเราสวรรค์น้อยนะครับ เขียวขจีชะอุ่มอย่างนี้นะฮะ บ้านสวนเกษตรนะฮะอยู่อาศัยมีที่นามีบ่อดิน บ่อน้ำมีป่าสงวนครับ บ้านเราบ้านสวรรค์น้อยครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ครับ ฝั่งนู้นเป็นป่าสงวนป่าอนุรักษ์ครับไม้ยางนายางไทยไม้สักฝั่งด้านหลังครับหลายสิบไร่เลยข้างหลังนะฮะ อนุรักษ์ไว้ 20-30 ปีแล้วครับ ฝั่งนี้ทำไร่ทำนาปลูกอ้อยปลูกมันครับฝั่งนี้ ชมบรรยากาศแค่นี้ครับคร่าวๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ